คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการ ตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณแม่อุ่นขำอรุณศรัทธาของคุณสายใจเกิดสมนึกร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานร่วมกันในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณแม่อุ่นขำอรุณให้คุณสายใจเกิดสมนึกจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจินคณา ลองศรีรับเป็นเจ้าภาพเอาพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณจินคณาลองศรีกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับไอ้ตูบที่มานั่งอยู่นั้น <laughs> เขามีบุญ มีผลของบุญในประวัติการนะฮะ ผลของบาปให้ปฏิสนธิการเป็นดิรัจฉาน มีผลของบุญให้ผลในประวัติการหลังจากเกิดเป็นดิรัจฉานแล้ว ได้กินดีอยู่ดีนะ นั่งดีมีคนขับรถให้ มีคนอาบน้ำให้มีคนตัดเสื้อกางเกงให้นุ่งให้ใส่ เป็นผลของกุศลให้ผลในปวัติการแต่ไปสนธิการเป็นผลของอกุศลปวัติการเป็นผลของกุศลฉะนั้นเราเห็นปุ๊บเราก็เอาความรู้ความเข้าใจที่เราได้เรียนศึกษาไปเนี่ย ไปวิเคราะห์ไปจับเราก็โมทนา แต่เราก็เห็นผลของอกุศลที่ทำให้เขาได้ทุคติเป็นเดรัจฉานเห็นผลของกุศลที่เขาได้มีความสุขยิ่งกว่าเราแฮะ สุขมากยิ่งกว่าเราไหมฮะ แม้บางคน ไปซื้อไก่ย่างด้วยกันนะ ไอ้เราก็ชอบตูดไก่ย่างนะฮะ เขาเสียบไป ไอ้เราจะซื้อไปกิน ได้คนซื้อมันขอโทษนะปากไม่ควรพูดซื้อไปให้หมามัน เราเลยวาง อายคนซื้อไปให้หมา หมามันดีกว่าเราได้กินตูดไก่ย่าง ไอ้เรานี่แหม รู้สึกเป็นไงครับ กว่าจะได้กินต้องเป็นไงอาบเหงื่อต่างน้ำหาเงินหาทองมามันมีผลบุญดีมากกว่าเราแต่ผลบุญของเรามันเป็นในประวัติการ เรามีผลบุญมากกว่าได้สุคติ ปฏิสนธิใช่ไหมฮะ มันมีผลบุญแย่กว่าเราได้ทุคติปฏิสนธิ ผลบุญเขามากกว่าเราได้ประวัติการคือผลของกุศลให้ผลในประวัติการกินอยู่อย่างสบายแถมอาหารดีมีตูดเป็ดตูดไก่ย่างนะ <laughs> ส่วนเราไปสนที่ดี ต้องกินผักบุ้งจิ้มปลาร้า <laughs> อันนี้ก็คือเหตุการณ์ในชีวิตถ้าเรารู้เหตุรู้ผลนะฮะ เราก็สามารถเอาเหตุผลที่เรารู้เนี่ย ไป นะฮะ ไปวิเคราะห์วิจัยเราก็ได้ปัญญาเกิดทันทีครับ ฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจไว้ว่าปวัติวิญญาณนั้นมีทั้งดีและไม่ดีนี่ยกมาในทางที่ดีนะครับแต่พูดในทางที่ไม่ดีรวมเอาไว้ด้วยเลยนาโสตวิญญาณได้ยินเสียงที่ดีเป็นผลของกุศล ได้ยินเสียงที่ไม่ดีเป็นผลของอกุศล ทางจมูกฆานวิญญาณที่ดีคือได้รับกลิ่นที่ดี กลิ่นที่ดีก็เป็นผลของกุศล กลิ่นที่ไม่ดีก็เป็นผลของอกุศล ทางลิ้นชิวหาวิญญาณได้รับรสที่ดี ก็เป็นผลของกุศล รับรสที่ไม่ดีก็เป็นผลของอกุศล ทางกายกายวิญญาณ นะรับอารมณ์ทางกายที่ดีก็เป็นผลของกุศลรับอารมณ์ทางกายที่ไม่ดีก็เป็นผลของอกุศล ในชีวิตประจำวันของเรา ลองประเมินผลนะไม่เหมือนกันนะฮะบางคนเห็นแต่อารมณ์ที่ดีได้ยินเสียงรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสดีหมด บางคนก็ไม่ดีหมด <laughs> เช้าขึ้นมาต้องเปิดคอกไล่ควายไปเลี้ยงต้อนวัวไปเลี้ยง เช้าขึ้นมาก็ต้องเอาอาหารไปให้หมูไปให้ไก่ อารมณ์เป็นไงครับดีหรือไม่ดีครับ ไม่ดีเลยประสบการอารมณ์ที่ไม่ดีเลย อารมณ์เหล่านี้เป็นผลของอกุศลทั้งหมด ผมไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ แต่มีคนขับรถมารับที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปที่วัดที่เราไปปาฐกถาธัมมะ ปรากฏว่าคุยกันแล้วเขารับจ้าง เจ้าวาดให้มารับ แล้วก็ต่อมาคุยกันไม่กี่ครั้ง ต่อมาเขาไม่รับเงิน รับฟรีส่งฟรี ก็ถามสาเหตุว่าเป็นไงถึงรับฟรีส่งฟรีผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต <coughs> แกร่ำรวยนะฮะ มีเงินเนี่ยรับจำนำจำนองจำนำที่ดินหมด แล้วแกก็แกล้งให้มันขาดที่ดินก็หลุดเป็นแกทั้งเยอะแยะ หลังจากที่คุยกันแล้วแกเอาไปคืน <laughs> เอาไปคืนเขา คืนเพราะรู้ว่าทำบาป เอาไปคืน แล้วแกก็ พรรณนาให้ฟังว่าชีวิตของผมคลุกคลีอยู่กับบาปมานาน เพิ่งจะรู้ และแกก็เลิกขายสุราขาย ไอ้สิ่งที่เสพติดทั้งหมดนะฮะ เปลี่ยนใจ แล้วก็ไม่คบคนที่กินเหล้าตาม ใครมานี่หลบเลยไม่กินเหล้าด้วยเลย นั่นคือได้ธัมมะ รู้เหตุรู้ผลรู้เข้าใจ วางหมด กลับตัวกลับใจได้ทันนะฮะ ที่โกงเขาไว้เนี่ยเอาไปคืนเขาหมดเลย คืนเขา นั่นคือธัมมะเข้าคลุมจิตใจ เกิดสติเกิดปัญญา วางจากการทำบาปจะได้ นะครับ อีกคนหนึ่ง <coughs> ที่เดียวกันนะ มาลำพึงลำพัน ยากจน รับจ้างเขาเลี้ยงควาย พอหน้าแล้งปุ๊บใครมีควายก็ต้องมาจ้างเลี้ยงรวมกันอย่างเงี้ยนะ แกเล่าให้ฟังผมฟังธัมมะแล้วผมรู้เลยว่าผมเนี่ยมีบาปมีกรรมเยอะ เช้าขึ้นมาก็เห็นแต่ควาย เลี้ยงควายตลอดทั้งวันนะฮะเย็นก็ป้อนฝูงควายกลับเข้าคอกนอนตื่นขึ้นมาก็เจอควายอีกแล้ว ตลอดพอมาฟังธัมมะไม่นานเท่าไหร่เอาควายไปคืนเขา เลิกเลี้ยงควายครับ แล้วมาอยู่ที่วัดเป็น ไวยาวัจกรวัดดูแลวัดทำความสะอาดให้กับวัดเป็นอาศัยวัดอยู่ เปลี่ยนอารมณ์ที่เห็นครัวเห็นควายซะ มาเห็นพระ มาดูแลพระ ทำความสะอาดกุฏิทำความสะอาดให้กับวัด นี่ฮะ เพราะรู้ว่าอารมณ์ที่ปรากฏทางตานั้นมันมีแต่ผลของอกุศล เมื่อมีแต่ผลกุศลตัวเองก็ไม่มีปัญญารู้ว่านี่เป็นผลของอกุศลก็เสพคุ้นกับอารมณ์ที่เป็นของอกุศลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอมารู้เข้าพยายามหาทางออกห่างจากอารมณ์ที่เป็นผลของอกุศล กลับมาอยู่วัด เห็นพระเห็นผ้าเหลือง ทำความสะอาดให้กับวัดช่วยพระทำกิจของสงฆ์ แกปลื้มใจ ปลื้มใจ ที่กลับตัวกลับใจได้ นั่นนะฮะปัญญาเกิดนะฮะ ปัญญาเกิดแล้วแม้ว่าจะประสบกับอารมณ์ที่ไม่ดีก็รู้ว่านี่มันเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี และแกก็พยายามหาทางถอยห่างอารมณ์ที่ไม่ดีและในที่สุดก็เสพคุ้นกับอารมณ์ที่ดีนั่นแหละครับผลจากการที่ได้รู้ถูกเข้าใจถูกในอารมณ์ที่ปรากฏนะครับ อ้าวตกลงประวัติวิญญาณทางทวารทั้งห้าแล้วนะฮะ ตาหูจมูกลิ้นกาย ประวัติวิญญาณเนี่ยหมายถึงวิญญาณที่เป็นผลของกุศลนะฮะ ทำให้ได้รับอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่ดี และก็ทางจิตใจด้วยนะครับ ประวัติวิญญาณทางใจ ไม่ได้ลบลูกศรออกนะครับ ประวัติวิญญาณทางใจ ตรงนี้นะครับที่อยากจะให้เราได้เข้าใจนะครับว่า เรามีลาภมียศมีชื่อเสียงมีความสุขมีอายุมีวรรณะมีพละมีกำลังวังชาดีมีอธิปไตยมีความเป็นใหญ่ อันนี้เป็นประวัติวิญญาณทางจิตใจ นะ มีลาภก็เพราะได้ ทำบุญเอาไว้ มีผลของบุญส่งผลให้หลังจากเกิด <coughs> หลังจากเกิดแล้วประสบกับความมีลาภ อันความมีลาภ ไม่ได้เกิดจากการแทงหวย ไม่ได้เกิดจากการซื้อลอตเตอรี่ ไม่ได้เกิดจากการเล่นพนัน ไม่ได้เกิดจากการบนบานศาลกล่าวเจ้าพ่อนั้นเจ้าพ่อนี้ ไม่ได้เกิดจากการที่บนบาน หรือไปขอใครต่อใครหรอกครับ ถ้าเป็นไปได้อย่างที่ว่า บนก็ได้ลาภ ก็คงไม่มีใครยากจนนะ ไปบนกันหมดแล้วก็รวยมีลาภมียศมีความสุขกันหมดทุกคน แต่ผลปรากฏว่า มัน ไม่ใช่ ได้มาเพราะการบนบาน นะจึงได้ลาภไม่ใช่ครับ นั่นเราทุกวันนี้เรายังขาดความรู้ถูกในเรื่องนี้ ผมสรุปไว้นะครับขอโทษท่านผู้ชมทุกท่าน ผมรู้ว่าคนจน มีมากกว่าคนรวย และไม่ใช่คนจนจนเงินจนทองนะฮะ จนความรู้ถูกจนความเข้าใจถูกพูดสั้นๆก็คือจนปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริง ปัญญาคือความรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมเรื่องขันธ์ห้าเรื่องรูปนามเรื่องนิพพาน ถ้าเราไม่มีปัญญารู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงดังกล่าว เราก็จะต้องตกอยู่ในยุคมืด มืดมนอนธการครับ มีความทุกข์ ก็มืดมน ไม่รู้ว่าทุกข์นี้เกิดมาจากอะไร มีความจน ก็จนอย่างมืดมนเพราะไม่รู้ว่าจนนี้มาจากอะไรก็ดิ้นรนอยากจะรวยก็เข้าบ้าง ยิ่งดิ้นก็ยิ่งสุดยิ่งดิ้นก็ยิ่งจน จนกระทั่งแต่ก่อนนี้ยังพอมีกิน มีใช้เดี๋ยวนี้กินก็ไม่มีใช้ก็ไม่มีก็ต้องทำบาปทำทุจริตด้วยการปล้นการจี้ การโกหกการหลอกลวงเขา เพื่อที่จะได้ทรัพย์มา ประทังชีพตนและครอบครัว อันมาจากอะไรครับ อันมาจากรู้ผิดเข้าใจผิด จึงได้ลุ่มหลงมัวเมาไปตามอบายมุขครับ แม้แต่คำว่าอบายมุขพระเจ้าตรัสไว้ก็เป็นทางหายนะนะครับ ไม่มีใครรวยเพราะอบายมุขหรอกครับ มีแต่คนจน จนเพราะอบายมุข แต่เราขาดความรู้ขาดความเข้าใจเรื่องนี้ เราจึงลุ่มหลงมัวเมาแสวงหาลาภ ด้วยการบนบานศาลกล่าว แสวงหาลาภโดยไปขอเลขไปขอหวยจากที่โน่นจากที่นี่ แม้กระทั่งควายห้าขาก็ไปขอนะครับ ที่ปทุมธานีนะผมขับรถไปนะ ควายห้าขาครับ เขาปักหลักไว้แล้วก็ผูกเชือกไว้ มันไปไหนไม่ได้นะฮะเดินวน แล้วก็มีหญ้ากิน เดินวนแล้วก็มีหญ้ากินแต่ว่ารอบนอกฮะโอ้โหธูปปักไว้เรียบร้อยเลยเยอะเลยนะ มีคนไปบูชาขอหวย ไปขอหวยกับควายห้าขา โถมันมีวิบากกรรมเกิดเป็นควายก็แย่อยู่แล้ว ยิ่งมีกรรมหนักแทนที่จะมีแค่สี่ขากลับมีห้าขา ลากผู้ลงผู้ลงไปอีกต่างหาก คนยังรู้ผิดเข้าใจผิดคิดว่าผู้นี้แหละให้ลาภแก่เราได้ อุตส่าห์จุดธูปไปขอกัน ได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะฮะแต่ น่าสมเพชตรงที่ว่า มันก็เอาตัวไม่รอดแล้ว <laughs> ยังต้องถูกล่ามนะผูกเชือกล่ามแล้วก็เป็นเดรัจฉานอีกมนุษย์นี่ปฏิสนธิด้วยผลของบุญนะฮะ มนุษย์นี่ไปสนธิด้วยผลของบุญนะฮะ ควายห้าขาไปสนธิด้วยผลของบาป แต่มันก็มีบุญนะที่มีมนุษย์มาไหว้มัน <laughs> มาข้อหวยกับมัน เราก็ น่าสมเพชนะ เพราะอะไรครับเกิดความรู้ผิดเห็นผิดเข้าใจผิด มีลาภ ต้องไปขอ ที่ลาภไม่ได้เกิดจากการขอเนี่ยแต่ลาภเกิดจากผลของบุญเราจะซาบซึ้งในคำนี้ที่พระเจ้าตรัสไปไหมนะครับมียศก็เพราะมีผลของบุญ มีชื่อเสียงก็เพราะมีผลของบุญ หลินปิงใช่ไหมที่เขาลงข่าวกันเนี่ยนะ โอ้โหเป็นไงครับ มีคนชื่นชมนิยมชมชอบมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะฮะ ไม่ต้องไปจ้างหนังสือพิมพ์ลงข่าวเลยนะฮะ เกิดเป็นหลินปิงสักอย่างหนึ่ง ก็ดังไปทั่วโลกได้ แต่หารู้ไหมว่าทำไมเขาจึงมีชื่อเสียงโด่งดัง เราต้องดูให้ลึกซึ้งเลยครับเขามีผลของบุญ แต่ผลของบุญให้ผลเขาในปวัติการ นะ วรรณะผิวพรรณผ่องใสสดสวย ตามที่โลกนิยม นะนั่นผลของบุญนะฮะ มีชื่อเสียง นะฮะมีลาภโอ้โหกินอยู่อย่างดีมีคนใจใส่นี่ใกล้จะแต่งงานแล้วนะ <laughs> ขนาดจะแต่งงานยังดังระเบิดทั่วโลกนะฮะคิดดูนะ นี่ใกล้จะแต่งงานแล้ว ไม่รู้ใครคิดอยากจะแต่งงานกับหลินปิงหรือเปล่า <laughs> เขาเป็นเดรัจฉาน ปฏิสนธิด้วยอกุศลวิบาก น่าจะว่าโดยองค์ธัมมะก็คืออุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบาก ทำให้ปฏิสนธิได้ เป็นเดรัจฉาน เปรตนรกอสุรกายเดรัจฉานนี่ไปสนธิด้วยจิตดวงเดียวนะฮะคืออุเบกขาอกุศลวิบาก สันติรณะอกุศลวิบาก ไปสนธิได้สี่ภพสี่ภูมิสี่ชาติ แล้วเขาเป็นเดรัจฉานก็เพราะมีอุเบกขาสันติรณะอกุศล นำไปสนธิ แต่ประวัติของเขาสิครับ ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ใครเห็นใครรักใครไม่เห็นก็อยากจะดูอยากจะเห็น ครับเหล่านี้ เป็นผลของกุศลให้ผลในประวัติการถ้าเรารู้อย่างนี้ เราก็ เฉยๆทำไมเฉยๆล่ะครับเพราะเราไม่เคยเกี่ยวข้องกัน แต่ถ้าเคยเกี่ยวข้องเป็นญาติเป็นมิตรกันนะอยู่ถึงไหนก็ต้องไปเยี่ยมไปหาไปพบ ไปดูเนี่ย แรงของอำนาจอารมณปัจจัยอารมณ์เคยเกี่ยวข้องกันมาอยู่ที่ไหนก็ต้องไป ต้องเห็นกันให้ได้ นะ อ้าว เพราะฉะนั้นให้เราได้มองเห็นตรงนี้ฮะมองเห็นความมีลาภเป็นผลของบุญ มียศก็เป็นผลของบุญ มีชื่อเสียงก็เป็นผลของบุญมีความสุขก็เป็นผลของบุญมีอายุยืนก็เป็นผลของบุญมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสก็เป็นผลของบุญมีกำลังวังชาดีทั้งกำลังกายกำลังใจเพราะเป็นผลของบุญมีอธิปไตย อธิปไตยคือความเป็นใหญ่ อยู่ที่ไหนก็ได้เป็นใหญ่ เป็นนักเรียนก็ได้เป็นหัวหน้าชั้น นะเป็นประชาชนก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นอบต.อบจ.ก็แล้วแต่ผลของบุญเขาจะได้เข้ามา มีอธิปไตย ถึงความเป็นใหญ่ ดังนั้นคนเรานี่ ถ้าเราเรียนรู้ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมซะ เราก็จะเห็นว่า ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลงมากระทั่งถึงคนยากคนจน ไม่มียศไม่มีตำแหน่งมันเกิดมาจากอะไรฮะมีผลของบุญ มีผลของบุญมาก ก็ได้ประสบกับการมีลาภมียศมีชื่อเสียงมากมีอธิปไตยมากมีผลของบุญน้อย <coughs> ก็มีลาภมียศมีชื่อเสียงมีอธิปไตยน้อยไม่มีผลเลยไม่มีผลบุญเลยนะ ลาภก็ไม่มี ลาภไม่มีก็ต้องทำไงฮะ ดิ้นรนด้วยความเพียรชีวิตของเราเป็นมนุษย์นี่ฮะ อยู่ได้ด้วยความเพียร ความเพียรเป็นผู้นำมีผลของบุญเป็นตัวตามนะครับ เทวดาอยู่ได้ด้วยผลของบุญมนุษย์อยู่ได้ด้วยผลของความเพียรพรหมอยู่ได้ด้วยผลของฌาน หมดผลของฌาน อยู่ไม่ได้ นะเป็นเทวดาหมดผลของบุญก็อยู่ไม่ได้ เป็นมนุษย์หมดผลของความเพียรก็อยู่ไม่ได้ เป็นสัตว์ในอบายหมดผลของกรรมก็อยู่ไม่ได้ที่ต้องไปอยู่ในอบายภูมิเพราะมีผลของบาปมีผลของกรรมคืออกุศลกรรม หมดผลของบาปก็อยู่ในอบายภูมิไม่ได้ เราหมดผลของความเพียรก็อยู่เป็นมนุษย์ไม่ได้ครับ เคยดูไหมครับความเพียรตนเองนะฮะ ความเพียรของมนุษย์นะมีอะไรบ้างครับ เพียรดูเพียรฟัง เพียรหายใจ ถ้าขี้เกียจหายใจเมื่อไรก็อยู่ไม่ได้นะฮะ ไปอีกเหมือนกันนะครับเพียรกินเห็นไหมฮะ ถ้าทานอาหารไม่ตรงต่อเวลาเลยเกิดขึ้นครับโรคถามหาทันที นะฉะนั้นต้องเพียรรักษา นะทั้งหมดแล้วอยู่ได้ด้วยความเพียรทั้งหมดเลยนะครับ สรุปตรงที่ว่ามนุษย์อยู่ได้ด้วยผลของความเพียร เทวดาอยู่ได้ด้วยผลของบุญพรหมอยู่ได้ด้วยผลของฌานอรูปพรหมก็อยู่ได้ด้วยผลของอรูปฌาน สัตว์ในอบายอยู่ได้ด้วยผลของบาป ฉะนั้นเราเป็นมนุษย์ ต้องมีธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนวิริเยนะ ทุกขมัจเจติ ล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร นะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร เพียรที่จะทำให้ล่วงทุกข์ได้ก็คือเพียรเจริญสติปัฏฐาน ทางนี้นะเพียรเจริญสติปัฏฐาน ล่วงทุกข์พ้นจากทุกข์ได้ นะถ้าไม่เพียรเจริญสติปัฏฐานก็ล่วงทุกข์พ้นจากทุกข์ไม่ได้เหมือนกัน นะเอาตกลงปวัตติวิญญาณ ทางใจ พอมองเห็นแล้วนะครับ <coughs> ชีวิตเรา เกี่ยวข้องกันกับผลของบุญ ผลของบาป เกิดเป็นมนุษย์ด้วยผลของบุญนำเกิดเรียกว่า ปฏิสนธิวิญญาณที่เป็นผลของกุศล เกิดเป็นสัตว์ในทุกขติอบายภูมิเกิดด้วยผลของบาปผลของอกุศล อุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบากนำเกิด อย่างเรานี่อำนาจของ มหากุศลทำแล้วเป็นปัจจัยเกิดมหาวิบากมหาวิบากก็ทำให้เราได้ ปฏิสนธิวิญญาณในสุคติเทวโลกปวัติวิญญาณในสุคติในเทวโลก จะเราได้ทั้งปฏิสนธิวิญญาณและปวัติวิญญาณ น่าสรุปไปตรงนี้นะครับ ตกลงชีวิตเรา มาเพราะมีผลบุญเก่ามาได้ทั้งปฏิสนธิวิญญาณเป็นมนุษย์และได้ทั้ง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณแม่อุ่นขำอรุณศรัทธาของคุณสายใจเกิดสมนึกร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจินคณาลองศรีรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณจินคณา ลองสีกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่แม่อรุณ คุณแม่อุ่นคำอรุณคุณสายใจเกิดสมนึกและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่หลง อบาย